สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ TEerSer Channel และในคลิปนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Dragonball Legends นะครับผมแล้วในวันนี้นะครับผมจะมา challenge ตัวเองนะครับโดยการที่ผมจะใช้ Super Saiyan God นะครับโกคูไอหัวแดงๆตัวนี้เลยนะครับผมไปใช้ความสามารถหรือว่าใช้การ์ดเขียวนะครับใส่ศัตรูเพื่อจับเขาไว้นะครับแล้วก็กด Rising Rush ใส่นะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับก่อนดูคลิปจบนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม และไม่รู้ว่าจะพูดเร็วไปไหนนะมาเริ่มกันเลยครับผมพุ่งเข้าไปต่อยก่อนโอ้เอ้า แล้วก็ตามด้วยปะทะพลัง ยังไงกดเต็มหลอดโอ้โห998นะครับทุกคน อย่างไงโชจะต้านไหวเปล่าพลังของเรารีเฟก เอ้าเฮ้ยหลบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลมาแล้วครับมาแล้วได้ทีผม combo ธรรมชาติ เอ้า กดยับยับ มาแล้วเฮ้ยโอ้โห แพ้ทางในเรื่องของสี แต่ยังไงไม่มีแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว อันไหน <laughs> เคาน์เตอร์ เอา แต่ตอนนี้นะครับเราไม่เหลือเกณฑ์หลบแล้วนะครับมาดูกันนะครับผมว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมในระหว่างที่ไม่มีเกณฑ์หลบ ปะทะพลังอีกแล้วเตรียมหลอดเหมือนเดิมไม่ได้เว้ยแต่ก็ยังดียังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ อะโชโช เห็นการ์ดฟ้า2ใบแล้วมันคันหูคันตายังไงไม่รู้เอาไปเลยเพื่อนไปแล้วครับ1ตัวเฮ้ยอะโชยังไงรีเฟกไปรุ่น อย่างนี้ใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ยยังไงยังไงโอ้โหกดไม่ทันผมกดไม่ทัน เฮ้ยอันหลบไปดิจิตอลอะโชโช ไม่ทะลวง โอ้โหไม่ได้กดการ์ดนะสิ มาลองเปลี่ยนดูหน่อยเอ้ยเอ้ยอย่าเอาเปล่าโอ้โหเขาถอยหลังออกไปนะอู้เน็ต ping เน็ต ping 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 ฮ่าแล้วก็ดึงออกหมดมือเลยโว้ ไปแล้วไป แย่แล้วลาก่อน โกรธแล้วผมโกรธมาก challenge ผมตาแรกไปแล้วถ้างั้นแกตาย โอ้ยอะไรวะ นับวันยิ่งไม่เหมือนเดิม เรียบร้อย ตุ้ม เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้พระเจ้าอารมณ์แบบดิจิตอล ต่อยแบบ ต่อยธรรมดาไปก่อนนะครับแบบกันเขาแบบแดชหลบ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ ได้ก่อนไหมขอได้ก่อนไหมเอาโหโหไอหมอนี่เหลี่ยมมันดีว่ะโอ้โห ทำไมตาแรกของวันนี้ผมต้องออกเอ๋อด้วยเนี่ยเอ้าหลบ cover change ไม่ได้ แล้วได้เวลาตั้งตัวปิ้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 วเอาเข้าด้วยแบบนี้ก็ไปสิครับผม เลือดเองเยอะดีนี่เพื่อน เอามา ไปครับทุกคนครับตามผมครับ combo ธรรมชาติ ปิ้วปิ้วปิ้วใช้เลยครับผม อะโช โดน อ้าวเฮ้ยเอ้ยอะโจ มาหลบ อุ้ย ออกอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้นะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าไปต่อยเขานะแบบผมจะกดการ์ดไง โอ้โห ถ้ากดการ์ดนี่ตุยไปแล้ว เอ้ย ยังเหลืออีกเหรอปิ้วปิ้ว ยังไงเอ้ยไม่ทัน โอ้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  cover change โดน เอสและบางครั้งนะครับน้องๆที่เห็นแบบว่าผมโดนอัดแบบนี้ทำไมพี่ไม่เปลี่ยนตัวมา cover change ล่ะครับอะไรแบบนี้ใช่ปะคือผมจะบอกแบบนี้ครับว่าแค่ว่าบางครั้งเนี่ยผมก็แค่แบบ ทำ challenge นะครับถ้าทำ challenge นะผมไม่อยากจะเปลี่ยนเอาตัวแบบที่มัน cover change ได้มาบ่อยๆหรอกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้โชว์ไงนั่นแหละผมก็เลยไม่ค่อยทำนะผมก็เลยปล่อยให้มันโดนอัดอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่ว่ายังไงผมก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ทุกคนด้วยนะครับผมแนะนำกันได้ครับแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับผมชอบอ่านเมนต์อยู่แล้วครับ <laughs> มาครับกดการที่2กันเลย มาครับทุกคนตาที่2มาดูกันนะครับว่าผมจะ challenge สำเร็จไหมนะครับเพราะว่าตาแรกผมว่าวไปแล้วเฮ้รีเฟกวัยรุ่นผมจะออกนะครับผม บิจิโต้บู สวัสดีครับท่านยูวิสอาโชเอ้ยเจตุลูเป้เอา เฮ้ยใจเย็นดิเอาแล้วไง กัน cover change เป็นด้วยท่านนี้ ท่านมาจากไหนกันลือโอ้โหแล้วเอายับเลยมา เอาแบบตัวชนะสีมาโดนอัด เอ้ย เอามา อัดผม โอเค ตั้งตัวเอ้ยโอ้โห เอ้ยคนนี้เขาได้อยู่คนนี้เขาเป็นจัดเลย ผมต้องตั้งใจละ <laughs> เขาว่าเชนไอ้น้อง แล้วผมจะได้คิวผมเปล่า โอ้โห แล้วพุ่งไปเอออีกแล้ว วู้มันเป็นการ์ดฟ้ากันไม่ได้หรอก เอ้ย โอ้โห เฮ้ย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  เอ้ย มาเข้าแล้วตีเข้าแล้ว โอ้เปลี่ยนทำไม มาเปลี่ยนก็โดนต่อเลยละกัน วู้ฮู้ combo ธรรมชาติครับผม charge step อีกครั้งหนึ่ง จะทำอะไรผมนะครับ <laughs> ไปเลย เฮ้ย โอ้โห นายเอา โกแก่มาด้วยเนี่ย <laughs> โอเค โอเคเอ้ยมากลับเข้าสู่การต่อสู้เหมือนเดิม <laughs> มา เฮ้ย โอ้โห อัดผมเลยครับ อัดผมหน่อย อ้อมกอดของ damage โอ้โห ฮ่าฮ่า มาแล้ว มันมาแล้ว การ์ดผมมาแล้ว ปิ้วปิ้ว เออ โดน ไป combo เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ตรงจังหวะพอดี เฮ้ย ได้ไหม จับขึง ดึงขน กด เฮ้ย เรียบร้อย challenge สำเร็จเลยครับผม แต่ว่าจะเข้าไหม ถ้าเข้าก็สำเร็จ ขัดได้ไหม อ่ะเรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> challenge สำเร็จครับผม <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ challenge ในวันนี้นะครับ ถ้ามีคนดูจนถึงตอนนี้แล้วก็ผมก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้า